เปิด 6 ซุปตาที่เคยมีผลงานกับช่องมากสีหรือที่รู้จักกันดีช่อง 7
ถึงแม้ว่าวันนี้ไม่ว่าชมจะทำงานที่ไหนแต่ว่าส่วนหนึ่งของชีวิตชมก็คือมันคือมีเลข7อยู่เสมอ
หลายคนยังคงระลึกถึงจุดเริ่มต้นบ้านหลังแรกที่นี่เสมอ คนที่ 6 ชมพู่ อารยา ซุปตาตัวแม่ ถึงตอนนี้จะไม่ได้ร่วมงานกับช่องแล้วแต่ก็ไม่ลืมบ้านหลังนี้ที่ให้โอกาสตัวเอง พร้อมกับเผยความซาบซึ้งที่เรียกได้ว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนยังไงเลข 7 ก็ยังอยู่เสมอ
ถึงแม้ว่าวันนี้ไม่ว่าชมจะทำงานที่ไหนแต่ว่าส่วนหนึ่งของชีวิตชมก็คือมันคือมีเลข7อยู่เสมอ
จนตอนนี้โด่งดังเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งอีกคนที่ใครก็ยกให้เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพ ให้เล่นบทอะไรก็เล่นได้หมด เท่านั้นไม่พอ ชมพู่ยังเป็นเจ้าแม่ด้านแฟชั่นที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหน ก็ต้องมีกระแสอยู่เสมอ ล่าสุดงานเดินพรมแดงที่เมืองคาน3วัน3ลุคแม่ชมก็เอาอยู่หมดสวยปังทุกลุคจริงๆ ยิ่งลุควันสุดท้ายเห็นแล้วก็ต้องตะโกนออกมาเลยว่าทำถึงเกิน คนที่ 5 ใหม่ดาวิกา นางเอกตัวท็อปที่ใครๆต่างก็เสียดายนับว่าช่อง 7 ปลุกปั้นให้กลายเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการในปัจจุบัน ถึงจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้ว แต่ศักยภาพของเธอไม่ได้มีแค่นั้น เพราะเธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถ beyond ได้มากกว่านั้นจากผลงานปังๆหลายเรื่องที่ผ่านมา แถมตอนนี้ก็โกอินเตอร์พาวงการ T-Pop ไปไกลถึงรายการเรียลลิตี้จีน
我无法自拔，发现所有情话。
แม่จีนที่เห็นต่างพากันอวยยศในความสวยของใหม่เป็นแถว งานนี้มีลุ้นว่าจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวไหม ถือว่าปีนี้เป็นปีทองของเธอจริงๆค่ะ คนที่ 4 แอน ทองประสมนักแสดงคุณภาพที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยังเด็ก จนได้ฉายาว่าเจ้าหญิงแห่งวงการ ผลงานละครในบทบาทต่างๆที่เธอคนนี้ได้เล่นก็ทำให้คนดูต่างยกให้เป็นนักแสดงมากฝีมือที่เล่นได้สมบทบาท นอกจากจะเป็นนางเอกแถวหน้าแล้วก็ยังเป็นผู้จัดละครคุณภาพที่มีเรตติ้งดี ล่าสุดก็ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
และผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภทละครแบบ long form ได้แก่ คุณแอนทองประสมครับ
เรียกได้ว่าความเก่งและความสามารถเป็นที่ประจักษ์ต่อทุกคนตั้งแต่เมื่อก่อนจนตอนนี้เลยค่ะ คนที่ 3 โบเมลดา สาวสวยมากความสามารถที่ไม่ได้มีดีแค่การแสดงอย่างเดียวแต่เรียกได้ว่าเก่งรอบด้านจริงๆ ทั้งการเรียนร้องเพลงเดินแบบ และการเล่นหูเล่นตากับพี่ๆสื่อมวลชน บางคนถึงกับบอกว่านางเอกผู้มากับมีม เพราะในทุกการสัมภาษณ์ของเธอนั้นแพรวพราวจนต้องยิ้มตาม
ความคิดถึงมันจุกอกแบบแทบจะล้นออกปาก นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกหู
สวยมักนกตลกมักได้ แต่คนนี้ทั้งสวยทั้งตลก ตอนนี้มีผลงานภาพยนตร์เรื่องผีที่น่ารักที่สุดในโลก ใครได้ดูก็ต้องเอ็นดูสุดๆ ถือได้ว่าเป็นนางเอกรุ่นใหม่ที่ไม่เป็นสองรองใครจริงๆค่ะ คนที่ 2 นุ่นวรนุชงามอย่างไทยต้องยกให้เธอคนนี้ นางเอกหน้าหวานที่ชื่อเสียงการแสดงของเธอต้องขึ้นแท่นนางเอกเบอร์ต้นๆของช่อง ผลงานที่ผ่านมาคือบทพิสูจน์ว่าเธอคือนักแสดงมืออาชีพตัวจริง ถึงปัจจุบันจะเป็นนักแสดงอิสระแล้วแต่ก็ยังมีผลงานมากมาย และยังโดดเด่นเหมือนเดิม ซึ่งกาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้เลยจริงๆ ล่าสุดลงคลิปเต้นบอกเลยว่าลายเต้นนั้นสวยจนแฟนคลับต่างพากันแซวที่ไม่ค่อยได้เห็นละครเพราะเตรียมเดบิวต์นี่เอง คนที่ 1 กบสุวนันท์นางเอกผู้มาก่อนการ สาวสวยคิวฮอตที่หลายช่องอยากดึงตัวไปร่วมงานด้วย แรกเริ่มนั้นเข้าวงการด้วยการเล่นละครจากวงแต่เมื่อเธอมาเล่นละครดาวพระศุกร์ที่เรียกน้ำตาให้กับคนดูทั่วประเทศจนได้ฉายานางเอกตลอดกาลแถมยังมีผลงานมากมายที่การันตีในความสามารถ ที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระและมีบทบาทเป็นคุณแม่ลูกสองนั่นเองค่ะ